น่ากลัวตัวเนี้ยดูดิ โจ๊กเกอร์อะดูดิลิปดา น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมลูก อุ้ยกลัว นี่ ลิปดามานี่มาดูตัวนี้ลิปดา
ลิปดาจอมแก่น
พอถึงแล้วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับเราจะไปไหนกันเอ่ยวันนี้
ไปดูทีวีต้อนรับทุกคน
ไปดู Predator นะมันเราจะไปคาเฟ่ที่มันมีแบบ
ขอเอาหนูหน่อย
เนาะคาเฟ่ที่มันมีหุ่น
ใช่
เดี๋ยวพ่อเปิดอันนี้ปลดล็อกให้โอเคไปลองไปดูที่ไป เดี๋ยวลงไปนะลิปดาจะ
นอนหลับก่อนนะละเล่น
หลับไปแล้วเมื่อกี้นี้รถมารอพ่อลุยตั้งค่ากล้องหลับเลยใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวพ่อเปิดให้ ไปลงมา <laughs> รีบลงมา
ได้ลงไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสไปเดอร์แมนโดนล็อก โอเค เลยเข้าก่อน
ได้จับมือหนู
ไปเดินไปเดินไปก่อนเลยเดินนำไปลิปดาดูที่ทางเข้าทางไหน
เขาไม่เห็น
นี่มันเป็นชื่อคาเฟ่ว่า merlin merlin ไปเลยบุกเลยวู้ฮู้ ไปถูกไหมเข้าทางนี้ก่อนลูกเข้าไปทางไหนอ่ะ เข้าไปทางนี้ก่อน อ๋ออันนี้จะเป็นตัวแกลเลอรี่เนี่ยจะไปเข้าไปซื้อ
มาที่
เปิดเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป อ้าวนี่เป็นแบบนี้ลิปดาจะกินน้ำอะไรไหม
เนี่ย ก็บอกมีอะไรมั่ง
นี่กินน้ำอะไรครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกินน้ำได้ไหมลูกมีอะไรของน้ำอะไรของเด็กบ้างปะครับ ลิปดามีน้ำส้มกับช็อกโกแลตเอาอะไรลูก
น้ำส้ม
เอาน้ำส้มเอาน้ำส้มแก้ว ครับ ไหนลูกมีอะไรตัวนั้นอะไร
เอา
อุ้ย นี่ครับสไปเดอร์แมนต่อสู้กับ
ก็ไข่เจียว
ไอรอนแมนโอ้เอา จับใคร ลิปดาเขาบอกว่ามีต้องสองชั้นนะ เราไปดูชั้นล่างก่อนไหมไปดูตรงนั้นก่อนไป
ขอกอดหน่อยได้ไหม
โอเคก่อน จับมือด้วยใช่ไหมโอเค ไปหนูเดินเข้าไปดิไปดูตรงนู้น
ขอจับมือเขาก่อน
จับมือจับมือโอเคจับมือไป โอเคไปลิปดาเข้าไปดูในนู้นก่อนนี่มีในนู้นไปดูในนู้นเดี๋ยวก็ขึ้นไปชั้นสอง โอ้ย
ผีหลอก
โอ้ย ลิปดาไปดูดิมีตัวอะไรบ้างไปดูดิ อุ้ยนี่ไงลิปดาฮักอ่ะ นี่ฮัก
อุ้ย
อุ้ย
แหมตัวเล็กแค่นิดเดียวเอง
ดู อุ้ย อุ้ย
ตัวเล็กแค่นิดเดียวเอง
เราโอ้ยลิปดาแล้วดูลิปดาซูเปอร์แมนเหมือนจริงไหม นี่ซูเปอร์แมนตอนนี้ตอนยังแบบใส่ชุดธรรมดายังไม่แปลงร่างไงลูกแล้วก็ตัวนี้ เรือ พี่ดามีอันนี้ด้วยอะไรอ่ะอุ้ยตัวนี้เป็นดามีนักรบด้วยนี่
เจอเหรอฮะเดี๋ยวแต่
ไหน The Hulk อ่ะไหนพาพ่อดูหน่อยไหนพาดูหน่อยอุ้ยนี่ไง
นั่นไง
ไอตัวเนี้ย The Hulk นี่ว่า The Hulk The Hulk กับ
ไอ้ตัวนั้นอะ
Thanos ไง Thanos ไงไอตัว
ทานอส
Thanos ไงที่มันเก่งๆอ่ะ ที่มันพวกกัปตันพวกสไปเดอร์แมนต้องลุม
เอาขอตั้งหน้ามาก่อนได้ไหม
อ่ะต้องหน้าเดี๋ยวดูดิ ไหนจ้องหน้ามันสู้มันได้ไหมชี้มัน
สู้ได้
สู้ได้ไหมหนูสู้ได้ไหม ชี้หน้ามันเลย โอเค
ไว้ฟัน เหลือง ฟันเหลือง
เฮ้ย มันฟันเหลืองจริงไหมไหนพอดูดิดูดิฟันเหลืองจริงไหม บอย Thanos ฟันเหลือง
งู
เดี๋ยวตามมาดูนี้ดิตามมาดูตัวนี้ นี่ไง ตัวนี้เป็น บับเบิลบี
บับเบิ้ลบี
นี่เป็น เอ้ยนินจาเต่านินจาเต่า
เดี๋ยวเจอตัวอะไรเท่ๆด้วยบอกได้เลย
อุ้ยไหนตัวอะไรตัวไหนตัวนี้เท่เหรอ
ใช่
หนูชอบตัวไหน
ตอนนี้
ตัวนี้เท่ตัวนี้เป็นโกงหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวเก่ง
ตัวเก่งเหรออ๋อนี่ตัวนี้ตัวนี้พระเอกนะ นี่ออปติมัส
ตัวพระเอก นะ
พ่อลุยก็จำได้พ่อลุยเคยดูนะ นี่มีเยอะเลยนี่ตัวอะไร
ไป
เยอะเลยลิปดามาดูลิงนี่ดามาดูลิงลิง เหมือนคนเลยไหม
เหมือน
ไอตัวนี้เก่ง
ฮัลโหลตัวนี้น่าเก่งมากที่เราเจอเลย
อุ้ยโดนอ๋ออันนี้เมดูซ่าเมดูซ่าเนี่ยลิปดาเนี่ยเขาเป็นงูนะงูแต่คือตัวเป็นคนแล้วเขาก็ถ้าใครมองตาสบตาจะกลายเป็นหินเลยดิคนนี้กลายเป็นหินเลยเห็นไหม
จริง
โดนกลายเป็นหิน ลิปดานี่ลิปดาสไปเดอร์แมน
ไปด้วยไหม
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แม น ได้เรียนหนูใส่เสื้อสไปเดอร์แมน
ใช่หนูใส่เสื้อสไปเดอร์แมนมาไง
ว่าเราต่อยนิดเดียวหนูไม่เจ็บ
ไหนดูดิ อุ้ยไม่เจ็บ เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ต่อยหน้าก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เออไม่เป็นไรจริงๆด้วยอ่ะโอเคไปดูตัวอื่นดิอยากอุ้ยตัวนี้ก็เท่อุ้ย
ด้วยหนูห้องแบบร่างใหม่
อุ้ย The Hulk ร่างโกรธป่ะเนี่ยร่างแดง
จริงด้วย
อุ้ยลิปดานี่ไอ้ก็ไดโนเสาร์สู้กับคิงคอง
แล้วตัวไหนชนะ
ลิปดาตัวนี้ใช่อะไรตัวนี้ตัวอะไรเพราะว่าลิปดาต้องรู้จักลิปดาเคยดูใน TikTok ต้องเคยเจอตัวนี้
ชักกี้
ไม่ใช่ตัวนี้ที่มันยิ้มยิ้มอ่ะ
จำไม่ได้
โจ๊กเกอร์
ชักเกอร์
เฮ้ยลิปดานี่ ลิปดาฝั่งนี้ก็มีนะดูนี่นี่
ไปทำไมตัวใหญ่
มีสไปเดอร์แมน นี่ แบทแมน
พ่อเราไปดูอันอื่นดีกว่า
ซูเปอร์แมนเดี๋ยวเราไปดูข้างบนใช่ไหมเราไปดูพวกที่เป็นเอเลี่ยน Predator ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่ะนำขึ้นไป นี่เราจะขึ้นไปชั้นสอง ค่อยขึ้นนะลูก
พ่อหนูไม่เจอเลย
แล้วส่องมีอะไรมาดูสิ
ไหนบอก
นี่ไง มาดูทางนี้ดิ
ไหน
นี่ไงอันนี้มีแต่โซนแบบเหมือนปีศาจนี่ไงลิปดา Predator
จริงด้วย เฮ้ยมีเอเลี่ยนด้วย
ไหน
เอเลี่ยน
อุ้ยไหนเขาดูขอถ่ายหน่อยดู ดูดิพอถ่ายลิปดาดูชัดไหน ลิปดานู่น Predator มีหลายร่างเลยดูนะพอดูซูมให้ดูนะดูนะ
ที่เดเตอร์มีหลายร่างเลย
นี่ Predator ดูดิ Predator นี่ลิปดาดู นี่ Predator เอ้ยอันนี้ตัวอะไรลิปดาเอเลี่ยนเนาะ
ใช่
หนูชอบเอเลี่ยนนะที่หนูที่เราเล่นเกมหนูเอเลี่ยนทำท่าไง
ใช่
เอเลี่ยนทำท่าไง
มันจะสะบัดหาง
ทำท่าไง
หางมันจะจิกอะ
อย่าทำท่าไงลองดิ ตอนมันสู้แล้วมันต้องตัดคอใช่ไหม สาลง
มันต้องทำข้าคนด้วย
เหรอแล้วปล่อยพลังสไปเดอร์แมนใส่มันเลย
ไม่อยากเบื่อจะกอดมัน
เออได้ก่อนมันเนาะ
มันเท่
มันเท่ใช่ไหมอ่ะเราลองไปดูตรงนี้ที่มีตัวอะไรนู่นฝั่งนู้นก็มี นี่
โอ๊ยกลัว
นี่ อุ้ย ฝั่งนี้ก็มีเอเลี่ยน
ไหนอะทีวีเอ้ยเจอเอเลี่ยน
นี่ไง อุ้ย Predator แล้วก็มีเอเลี่ยนนี่ไง
เอเลี่ยนแบบร่างใหม่
ใช่ ได้แล้วนี่ตรงนี้มีตัวอะไรมาดูดิ นี่ลิปดากันดั้ม หนูก็ชอบไม่ใช่เหรอหุ่นยนต์กันดั้มอ่ะ
แล้วอยู่กันน้ำ
อันนี้เป็นแนวกันดั้มนะครับแล้วก็มีโหยดู
แล้วตัวอะไรด้วยเหรอ
นี่ลิปดาเหมือนของหนูเลยที่บ้านอ่ะตัวเนี้ยแต่ของหนูอีกสีนึง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ที่พ่อซื้อให้นี่ไงของหนูตัวนี้ ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเหมือนเลยที่พ่อซื้อให้ของขวัญวันเกิดอ่ะ ไปดูซิมีอะไรอีกอ่ะลิปดานำทางไปเร็ว
บอก
ลิปดา อุ้ยตัวอะไร อุ้ย อันนี้เรื่อง Star Wars หนูเคยดูไหม
ไม่เคย
Star Wars หนูยังไม่เกิดเลยอะเรื่องเนี้ยนานแล้ว
หนูกลัวมันหัว หนูกลัวมันหัวมันเดินใส่หัว
ใช่ Star Wars นี่อะไรอันนี้หนูรู้จักไหมอุ้ยดู
กลัวหัว
ดิ โจ๊กเกอร์อะดูดิลิปดา น่ากลัวไหม
หลัง
น่ากลัวไหมลูก
กลัวไฟดับ
อุ้ยกลัว นี่ ลิปดามานี่มาดูตัวนี้
โอ๊ย
ลิปดาแล้วดูนี่ดิครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่งเป็นผีดูดิ ดู ไหม
เห็น
ครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่งเป็นผีอ่ะ อุ้ย อันนี้ในเรื่องอะไรเนี่ยนี่เบดเนี่ยนี่เรื่องนี้พ่อเคยดูเบดมันฆ่ามาตะตัวนี้เป็นผีดิบ
เห็น
มาดูอะไร
เลย
มาดูอะไร
เห็นแล้วไกลๆเนี่ยเห็นไกลๆแล้ว
นี่ ไอตัวเนี้ยมันจะพูดว่าลิปดา มันจะตามหาแหวนแล้วมันก็พูดว่าแหวนของข้า มาดูเร็ว ดากูมาดูเลยกลัวเหรอเข้ามาไม่มีอะไรเร็วๆมาดูเร็ว
หนูกลัว
อ่ะ
จะชักที่แผ่น
ไอโจ๊กเกอร์เหรอไม่ต้องกลัวของปลอมมาดูเร็ว ลิปดา ลิปดากลัว มาดูนี่นี่นินจาเต่านะครับ
ก็ได้ตาหนู
ลิปดามาถ่ายรูปกับตัวนี้เท่พ่อดูพ่อถ่ายเนี่ยตัวนี้เท่ดูนะ
แล้วก็จูงมือหนูไปดิ
นั่นนะ ว้าว มาจูงมือดูกับพ่อมากลัวต้องมารับ
เอาฝั่งนู้น
มาเลยพ่อจับ
เอาฝั่งนี้
อ่ะไปเดินบ้าง ไปเดินฝั่งนี้อ่ะโอเค นี่ดูลิปดาถ่ายไก่ตัวนี้ไหม
ไม่เอา
เนี่ย มันอยู่ใน The Lord อ่ะมันชื่อกอลัมไอตัวนี้มันตามหาแหวนเนี่ยมันชื่อว่าในเรื่อง The Lord of the Ring มันชื่อตัวกอลัมลิปดาเรียกตัวกอลัมแต่ไปดูใกล้ๆแล้วหนูก็ส่งแหวนให้มันดิ
ตะโกน
<laughs> กลัวลูก ไม่ต้องกลัว <laughs> มันตัวปลอมแต่มันเหมือนจริงใช่ไหมลูก
ใช่
มันเหมือนจริงมากเลยใช่ไหมดูมันทำหน้าโกรธอยู่ดิ
พ่อหนูใช่ตอนนั้นนะ
ไหน
เต่า
อ๋อหนูชอบนินจาเต่าใช่ไหมตัวนี้ก็เก่งนะนินจาเต่า ลิปดามาดูตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็นโมดูซ่าลิปดาถ้าใครจ้องตาจะกลายเป็นหินลิปดาลองจ้องตาสิจ้องตามันเดี๋ยวหนูจะกลายเป็นหินเฮ้ย เฮ้ยลิปดาแข่งเป็นหินเลยอ่ะ เฮ้ย ลิปดา เฮ้ย <laughs> เอ้า
ใช่เจอแบทแมน
แกล้งพ่อเหรอ ไอรอนแมนอ้าวอะไอรอนแมนเฮ้ยลิปดานี่ไงเอเลี่ยนน่ะ
เออด้วย
นี่เอเลี่ยน
เอเลี่ยนตอนนั่งดูตอนทำลายของอะ
ไอตัวนี้กำลังทำลายข้าวของเลยนะเนี่ย โอ้แสดงว่าเอเลี่ยนตัวนี้ไม่ดีเนี่ย โอ้ยลิปดานี่ ที่เขาตัดหัวเอเลี่ยนมา นี่ตัดหัว Predator มา ตัดมาแขวนไว้ นี่ ไหม ลิปดาแล้วตัวนู้นเป็นอะไร ตัวแดงอะมันยมทูตเลยปะ นี่เดี๋ยวปีศาจกวางเหรอ อุ้ย
อ้าวว่าแล้วดูไอ้ตอนนู้นไอ้ ตรงอันตรงนู้นไม่มีหรอก
ตัวไหน
ตรงนู้นนะ
มีสิลิปดาดูตัวนี้ลิงดิ ลิงโหดไหม
ยิงเลย
ตัวนี้ Predator ตัวนี้ก็ดุนะ ดูมันอ้าปากดิมันตายมันอ้าปากดูเฮ้ยกลัว กลัว ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ อุ้ยดีอันนี้ ดูตัวไหนอุ้ยลิปดาตรงนู้นมีมดเอ็กอะลิปดารู้จักมดเอ็กไหมที่หนูสะสมเหรียญอะ มาดูสิ นี่หน้ากากมดเอ็กอะเห็นไหมมาสค์ไรเดอร์อะ
ไอเออ
โอ้ยร้านนี้ฮักมันจะต่อยหนูฮักเจอแน่ลิปดาจัดการสู้กับมันเลย
แต่หาเจอแน่ยังขายเจียวเลย
เดี๋ยวฮักเจอแน่อุ้ย โอเค
อันนี้ฝั่ง
โอ้โห
ขาตายเลย
ลิปดามีตัวเยอะมีหุ่นเยอะมากเลยนะเนี่ย
หักคอตาย
ใช่ มาดูสิ นี่ ลิปดาดูตรงนี้สิ มีตัวอะไรอีกฝั่งเนี้ย นี่ตัวลิงไอตัวลิง ลิปดามีนี่ลิปดารู้จักคนนี้ป่ะเสื้อเหลืองคือใครรู้ป่ะ
นักบอลหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เป็นนักมวย ใช่ป่ะเป็นบูธลีอ่ะชื่อบูธลีไปเรามาดูดิอุ้ยลิปดาตรงนี้ก็มีนะเนี่ย ลิปดารู้จักไอ้นี่ไหม I am good ป่ะเนี่ยที่เป็นต้นไม้อ่ะเป็นต้นไม้
เออหนูเคยดู
หนูเคยดูอยู่ใช่ไหม
หนูชอบตัวนี้อ่ะ
ไหน
ตัวนู้นนะ
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอตัวอะไรพ่อเลี้ยง ไหนโอ้เป็นปีศาจเหรอ
ใช่
นี่แล้วนี่ก็มีตัวอะไรพ่อลุยก็ไม่ค่อยรู้จักบ้างนะเนี่ยอันนี้นั่งอยู่บนหินด้วยนี่
นั่นแต่หน้ามันหญิงทำไม เจ้าของกระดูกนั่นมันนักยิงปืน
เจ้าโครงกระดูก ไหนนักยิงปืนนี่ไงนักยิงปืน ใช่ไหมนักยิงปืนใช่ไหม
ใช่
โอเค ไป
ถ้าหนูไม่โดนไปตรงนั้นนะ
ลิปดาแต่พ่อลุยชอบตัวเนี้ยพ่อลุยว่าตัวเนี้ยเหมือนมากเลยมาดูสิ เห็นไหมเหมือนไหม
พ่อหนูไม่ชอบตัวนั้นอ่ะหนูชอบตัวนู้น
อ๋ออ่านหนูถ่ายกับตัวนี้นะไม่ใช่ถ่าย
พ่อเลยไม่ชอบตัวนู้นเลย
ชอบ
พ่อเลยไม่ชอบ
พ่อชอบทุกตัวเลยกลัวเหรอลูก <laughs> จะร้องทำไมไม่เอา
พ่อเลยไม่ชอบตัวนี้ของหนูอ่ะ
โอเคพ่อชอบพ่อชอบ
หนูชอบ
โอเคไปเราไปดูไหนเราต่อดี
ไปตรงไหน
ไปตรงไหนมีอีกไหมไปดูสิ มีอีกตัวนึง นี่ถ่ายพ่อหน่อยพ่อจะกัดมันถ่ายพ่อหน่อยถือไว้เห็นไหม นะ เห็นไหมเห็นพ่อหรือกัดไหม
เห็น
มันโดนแน่ตัวนี้เย้ เย้ เย้ นี่เมดูซ่าเมดูซ่าก็น่ากลัว
ไปหลังดูไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนีแล้วลงไปเร็วๆค่อยๆลงไปไปไป ดูครบยัง
จบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ทีเตอร์
แต่พีเตอร์ไหน หนูชอบตัวไหนที่สุดในชั้นเนี้ย
เอเลี่ยนทีเตอร์เอเลี่ยนทีเตอร์เอเลี่ยนทีเตอร์
อ๋อ นี่ไงถ้าเอเลี่ยน predator ก็ต้องนี้เนาะที่เขาเอาหัวมาแขวนไว้นะ นี่เยอะเลยเนี่ยเอเลี่ยน predator หนูยังไม่ได้ถ่ายกับเอเลี่ยนเลยเอาไหมถ่ายไหม
เอเลี่ยน
เนี่ยเอเลี่ยนตัวยักษ์แล้วก็ predator เห็นไหมถ่ายไหมนี่พ่อถ่ายให้ยืนตรงนี้ดินี่ตรงนี้เอเลี่ยนเยอะเลย เอเลี่ยนกับ predator มาเรายืนยืนนี่
พ่อถ่ายแบบไม่ต้องเห็นหนูได้ไหม
ได้ครับพ่อถ่ายไม่ต้องโอเคพ่อถ่ายไว้ มา
ไม่ใช่เอเลี่ยนด้วย
นี่เอเลี่ยนตัวโปรดลิปดาครับ
แล้วก็ข้างหลังด้วย
ลิปดาถ้าเอเลี่ยนเนี่ยตัวเลือดมันจะเป็นสีอะไร
สีเขียวอ่ะ
ถูกต้อง มันคือปีศาจมันคือแบบมันเป็นเอเลี่ยนที่อยู่นอกโลกอ่ะมันก็จะแบบเลือดมันคนเราถ้าคนเราปกติเลือดสีอะไร
เลือดสีแดง
ถูกต้องแต่ถ้าเอเลี่ยนล่ะ
เอเลี่ยนเลือดสีเขียว
โอเค
มันต้องนั่ง มันต้องนั่งเหรอพ่อพ่อถ่ายรูปดิ
ใช่ พ่อถ่ายให้ ถ่ายแล้วพ่อถ่ายแล้ว
พ่อถ่ายใส่จำนวนมากมาใส่สู้กับอีกทางนั้นนะ
ตัวนี้ตัวอะไรนะ
ไม่มีหน้าเลย
เนี่ยเนี่ยพ่อดูนะ เนี่ยลิปดาดูดิเขาไม่มีหน้าลิปดา เนี่ยไม่มีหน้า แล้วแบบเหมือนขี่ม้าปีศาจอะลิปดาเนี่ยม้าก็แบบตาแดงเลยลิปดามาดู เห็นไหม
ใช่
ตัวใหญ่มากอะมันคือตัวอะไรอะ
แล้วก็เลยตรงนี้
แล้วเขาถืออาวุธอยู่เห็นไหมถือหอกอยู่อะมันคือตัวอะไร
แล้วก็ดูดิเขาต้องขามดิมันต้องขามันต้องเป็นปีศาจ
เนาะ เหรอ ขาม้าเหรอลูก
ใช่
พี่ลิปดามาดูอันนี้ดิพ่อลุยชอบดูหนังเรื่องนี้เป็นนักรบอ่ะดูดิก็ใส่แต่กางเกงใน <laughs> ดูดิ อุ้ย300ขุนศึกกรุงโรมอันเนี้ย ชื่อว่าคิงลีโอไนดัส
ใช่ดิ
นี่เท่ไหม
เท่
แล้วดูตัวไหนอีกมีตัวไหนอีกดูสิ
พันกวิน
อุ้ยเพนกวินลิปดารู้ได้ไงตัวนี้ชื่อเพนกวิน
ก็หนูรู้
อ๋อก็มันอยู่กับเพนกวินข้างล่างนี่แต่ตัวนี้ชื่อเพนกวินจริงๆในเรื่องแบทแมนน่ะเป็นโกง ลิปดามาดูนี่โหลกแดงโหลกแดง
หมาตัวทหาร
โหลกแดง
หมาตัวตาแดงมันเหมือนหมาปีศาจเลยดู
หรอ
ไปดูข้างล่างเลย
ไหนลูก
ไปดูเลย
ไหน
หมาปีศาจตาแดง
อุ้ยหมาปีศาจตาแดงบูลด็อกเหรอ
ใช่
บูลด็อกตาแดงนี่มันมาไก่ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้มีโซ่เนี่ยมันน่าจะเป็นคนจับตัวนี้หรือเปล่าเห็นไหม
ใช่
เป็นคนเลี้ยงหมาใช่ไหม
ใช่
โอเค เนี่ยลิดามาดูกระโหลกแดง กระโหลกแดง นี่ตัวอะไรพ่อไม่รู้จักเนี่ย
เหมือนมันจับชุบกันเลยอะ
ไหนครับ
จับชุบกันอะเหมือนจับชุบ
เหมือนเขาสลับชุดกันนะตัวนั้นตัวพ่อเปล่าเนี่ยอันนี้คือพ่อ เนี่ยอันนี้คือลูกที่อยู่ข้างล่างอ่ะเห็นไหมชุดเหมือนกันไหม
เห็นอันนี้แม่มันใช่ไหม
ข้างหลังไม่รู้เหมือนกันนะ
ข้างหลังแม่มัน
ใช่แม่มันใช่ไหม
หน้าพ่อมัน
เหรอ
หน้า ตัวนี้ลูกมัน ก็เห็นตัวโครงกระดูกไม่เหลือตัวเล็ก
ด้านนี้ฮักไง ฮักเราดูไปแล้วเนาะ เฮ้ยแล้วตัวนี้อะไรเนี่ยกำลังปล่อยพลังเลย นะ
เนี่ยเจอตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้เหรอไม่รู้พ่อเลยไม่รู้จักกอบลินเนาะ Green Goblin อ๋อมันเป็นโกงในเรื่องสไปเดอร์แมน มันเป็น Green Goblin เป็นไอ้ตัวเขียวอะ สู้มันได้ไหม
อะไรนี่เป็นสไปเดอร์แมนนี่
เออเดี๋ยวมันเป็นคู่แข่งสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนจัดการมันเลย นี่แหละนี่มันคู่แข่งสไปเดอร์แมน นี่ดีแค่ดีก็พอฉียิง
ดีกระเด็นที่ตาย มันกรีดตะเกียงกระเด็นเลย
หรอพ่นใจใส่มันดิ
นี่ออกนอกโลกเลยแต่ตาขาดตาย
หรอ ลิปดาพ่นใจใส่มันพ่นใจใส่มัน
หัวหัก
โอเค
ไม่ทันพ่นยาหรอกตายเลย
เอาแค่นี้ก็ตายแล้วใช่ไหมไม่ต้องพ่นใยเลยหรอกโอ้โห
แป๊บเดียวตาย
เนาะไป
Okay, let's go.
คนวันนี้เราหิวมากค่ะ
โอเคทุกคนวันนี้ลิปดาหิวมากแล้วลิปดาบอก bye bye ก่อนเดี๋ยวไว้ bye bye เนาะวันนี้พามาดูเยอะแล้วนี่ลิปดาดูโชว์ไฟ โชว์ไฟ โอเค bye bye เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฝากกดอะไรเอ่ย
กดไลค์ให้ช่องลิปดาด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แต่จะดิ่งด้วยนะครับ
เอามือมาปิดกล้อง เดี๋ยวเอามาปิดกล้อง ชุบโอเค
ลิปดาจอมแก่น